สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับแก้มเองนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมาในหัวข้อการให้กำลังใจเนาะ ซึ่งเราก็เลือกที่จะให้กำลังใจเพื่อน จริงๆอ่ะการให้กำลังใจเพื่อนค่ะมันมีหลายรูปแบบมาก ซึ่ง บางคนอาจจะให้อีกวิธีนึง บางคนอาจจะให้อีกวิธีนึงอะไรเงี้ย แต่วันนี้ที่เราอยากจะให้กำลังใจเพื่อนก็คือ คือเราเห็น <coughs> เพื่อนหลายๆคนอะไรเงี้ย การใช้ชีวิตนู่นนั่นนี่ต่างๆ หรือ แม้กระทั่งการเรียนหรืออะไรเงี้ย ทุกอย่างมันย่อมมีความ เหนื่อย จากการใช้ชีวิตตรงนี้อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้กำลังใจเพื่อนในตรงนี้ ซึ่งส่วนตัว เป็นคนที่แบบ อยากให้กำลังใจคนอื่น เสมออะไรเงี้ย ซึ่งวันนี้เราก็อยากจะบอกว่า ทุกคนนะคะ การที่เราทุกคนเหนื่อยอ่ะมันมันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าคนเราอะค่ะ มันมีทั้งเหนื่อยมากเหนื่อยน้อย บางทีทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเหนื่อยกับเรื่องนี้จังอะไรเงี้ย หรือว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเหนื่อยกับเรื่องนี้มากๆเลย ซึ่งส่วนตัวค่ะมองว่าทุกคน เหนื่อยได้ไม่ผิดเลยอะไรเงี้ย แค่อยากจะบอกว่าถ้าเราเหนื่อยแล้วอะค่ะ เราอย่าพยายามฝืนตัวเอง ให้ แบบพยายามที่จะหายเหนื่อยนะตอนนั้นเลย เพราะบางทีแบบร่างกายเรามันเหนื่อยมากๆอะค่ะ มันไม่สามารถที่จะคอนโทรลได้ว่า เอ้ย เราต้องหายเหนื่อยตอนนี้เลยอะไรเงี้ย ก็อยากจะบอกว่า ถ้ามันเหนื่อยอะไรเงี้ย ก็ให้เวลามันหน่อย ให้เวลากับความเหนื่อยของตัวเองหน่อยว่า โอเคนะจุดจุดเนี้ยมันเหนื่อยนะ เราต้องพักนะอะไรเงี้ย ร่างกายเรามันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าสมมติว่าเรา เหนื่อยนะ จุดจุดเนี้ย ปล่อยเหนื่อยไปเลย แล้วค่อยกลับมา ฟูตัวเองอีกทีว่า โอเค เราเหนื่อยมาพอแล้ว ถึงเวลาที่เราต้องแบบ ฟื้นฟูตัวเองแล้วว่าแบบ เราต้องแบบมีแรงฮึดในการที่จะกลับมา ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้วก็ไม่เหนื่อยอะไรเงี้ย ก็คือ โอเค วันเนี้ย แค่หายเหนื่อยแล้ว งั้น ลองไปหาอะไรทาน ดูไหม อย่างเช่นอาจบางคนอาจจะรู้สึกว่า อุ๊ย น้ำหวาน ก็ช่วยได้อะไรอย่างนี้ หรือว่าออกไปเดินเล่น ออกไปหาอะไรทาน หรือว่า ออกไปหาเพื่อนอะไรเงี้ยใช้เวลากับเพื่อนโดยที่เอ่อเราไม่เอาความเหนื่อยตรงนั้นมาจมปักกับตัวเองมากเกินไปเพราะว่าบางทีอะค่ะ คนเรามันเหนื่อยอะมันอยู่กับตัวเอง มากเกินไปความคิดมันก็จะฟุ้ง แล้วก็มันก็จะแบบ ชอบคิดไปเรื่อยนู่นนั่นนี่ความเหนื่อยอะไรเงี้ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นไอการที่เราได้ออกไปข้างนอกไปหาเพื่อนไปหาอะไรทานหรือว่าไป ซื้ออะไรกินซื้อน้ำหวานซื้อขนมซื้อสิ่งที่ตัวเองชอบทำสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรเงี้ยมันสามารถช่วยได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นค่ะสุดท้ายอะค่ะก็อยากจะบอกว่า ความเหนื่อยมันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ ซึ่ง เราสามารถเหนื่อยได้ไม่ไม่ผิดเลยที่เราจะเหนื่อยไม่ต้องพยายามฝืนตัวเอง ว่า ตอนนี้เหนื่อยต้องกลับมา เหนื่อยหายเหนื่อยให้ไวๆอะไรเงี้ยซึ่ง อย่าอย่าพยายามฝืนตัวเองถ้ามันเหนื่อยเราก็ ปล่อยให้ตัวเองได้เหนื่อยเพื่อที่จะได้พักร่างกายของตัวเองเพราะว่าสัญญาณของการที่เราบ่นว่าเหนื่อยหรือบอกว่าตัวเองเหนื่อยอะไรเงี้ยมันคือการที่ บ่งบอกเราว่าร่างกายเราอะค่ะควรพักเพราะว่า เราใช้ร่างกายของตัวเองมากเกินไป เพราะฉะนั้นนะคะ ให้เวลากับตัวเอง หรือ ให้ร่างกายได้พักเพื่อที่จะกลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองรักได้อีก ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ